สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดี นะครับในช่อง ตามติดชีวิตนิติกรครับกับผมดร.ชาลอนะฮะ สักครู่นะครับสักครู่รอท่านผู้ชมก่อนครับ เดี๋ยวมาฟังการบรรยายด้วยกันนะครับวันนี้จะบรรยายเรื่องของ ขอบเขต นะครับการบรรยายกระบวนการดำเนินการทางวินัยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อีกสักครู่นะฮะอีกสักครู่ครับ หลังจากที่อาจารย์ นะครับโพสต์ ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้งเลยว่า จะมีการไปบรรยาย นะครับที่หลักสูตรของสพฐ.นะเรื่องของ การดำเนินการทางวินัยของสำนักงานแห่งชาติ นะครับก็เลยเขียนสโคปว่า ภายในหนึ่งวันนั้นเนี่ยอาจารย์จะบรรยายอะไรบ้าง นะครับก็มีตั้งแต่หัวข้อแรกนะครับ ขอบเขตของการบรรยายของอาจารย์นะฮะที่จะบรรยายนะครับแล้วก็ มีหลายท่านก็บอกอาจารย์ผมอยากฟังด้วยทำไงอะนะฮะเพราะว่า พอดูขอบเขตของการบรรยายแล้วเนี่ยโอ้โห มันได้ประโยชน์มาก นะ เรื่องแรกที่ผมจะบรรยาย นะครับก็จะเป็น ที่มาแนวคิดหลักการการดำเนินการทางวินัยของข้าราชการตำรวจ นะครับที่มาหลักการแนวคิด การดำเนินการทางวินัยเนี่ยมันมี จุดเริ่มต้นมายังไงทำไมถึงมีวินัย นะครับเพราะว่าข้าราชการตำรวจนั้นเนี่ย นะครับหลายพ่อหลายร้อยพ่อพันแม่นะครับมาอยู่ด้วยกัน ทุกคนมีที่มาต่างกันนะครับมี ฐาน ทางครอบครัวทางสังคมแตกต่างกัน ดังนั้น เมื่อมาเป็นข้าราชการตำรวจซึ่งต้องบังคับใช้กฎหมาย นะครับและก็มีอาวุธปืน นะครับอยู่ในตัว หากเราไม่มีวินัยมากำกับมาควบคุมเนี่ย นะมันก็จะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะ ยังไงอะ ไม่สามารถที่จะ ระงับหรือป้องกัน ยับยั้ง ตัวเองได้นะครับก็เลยต้องมีระเบียบวินัยและมาเป็นข้าราชการก็จะมีระเบียบวินัยในการที่จะกำกับดูแลแล้วดังนั้นที่มา แนวคิด หลักการ ของการดำเนินการทางวินัยนะครับของข้าราชการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างก็จะบรรยายก็ประมาณสัก 15-20 นาที หัวข้อที่2 นะฮะก็จะบรรยายเรื่องของพรบตำรวจปี 2565 กับกฎกตรที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการทางวินัย นะครับว่ามี มาตราใดที่เกี่ยวข้องมี กฎอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างก็จะเป็นสโคปรวม นะครับเพื่อเชื่อมโยงว่าแต่ละกฎนั้น นะฮะใช้กับกรณีใด นะกฎการสืบการสอบลงโทษ นะการสั่งให้ออกจากราชการ นะครับ อะไรทั้งหลายกันนี้ก็จะบรรยายโดยคร่าวๆก่อน นะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรฐานกฎหมายมาจากไหน นะครับหลักการนะครับเหตุผลมาอย่างไรก็จะบรรยายประมาณ15นาที 15-20 นาที หัวข้อที่3อาจารย์ก็จะบรรยายเรื่องของกระบวนการดำเนินการทางวินัยแล้วก็จะเข้าไป process ของการดำเนินการทางวินัยแล้วว่าการดำเนินการทางวินัยของข้าราชการตำรวจนั้นเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่อะไร เริ่มตั้งแต่เมื่อมีการ ถูกกล่าวหาถูกร้องเรียนว่ามีการกระทำผิดวินัยเกิดขึ้นก็ไล่กันไปนะครับตาม step จนถึง มีคำสั่ง นะให้ ไล่ออกจากราชการตามคำสั่งวินัย process ตั้งแต่ถูกกล่าวหาจนถึงคำสั่งทางปกครองกรณีเรื่องของการ ไล่ออกจากราชการเพราะกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงนั้น มีอะไรบ้างไอ้ตัวนี้ก็ประมาณ เกือบชั่วโมงครึ่ง นะนี่ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง บรรยายในช่วงเช้า นะช่วงเช้าก็จะเป็นหลักการแนวคิด กฎหมายพรบและกฎกตรที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการทางวินัย และการดำเนินการทางวินัยบรรยายครึ่งวันเลย เพราะเนื้อหานี่ค่อนข้างเยอะ นะพอพักเที่ยง บ่าย นะครับก็จะบรรยายเรื่องของกระบวนการการอุทธรณ์และแนวทางการเขียนอุทธรณ์วินัย ต่อกบคตร อันนี้เป็นไฮไลท์มาก เพราะว่า ทางด้านของข้าราชการตำรวจที่อยากรู้ เพราะว่า mindset ของการดำเนินการทางการ ดำเนินการในการเขียนอุทธรณ์ต่อกบคตรนั้น เราต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่แล้ว ไม่ใช่ว่าท่านจะร้องกระดาษแผ่นเดียว นะครับเหมือนกับเคยที่ยื่นไปที่กตรนั้นไม่ได้แล้ว เพราะหลักการของกบคตรนั้นคือหลักการในการต่อสู้ คดีในศาลปกครองชั้นต้น เข้าใจไหมฮะมันเป็นหลักการและ process ที่เราต้องใช้ในการต่อสู้ในศาลปกครองชั้นต้นเพราะเขาจำลองจากศาลปกครองชั้นต้นมาเป็นกบคตร ดังนั้นวิธีการหลักการในคิดในการเขียนคำอุทธรณ์คดีวินัยนั้นต้องเปลี่ยนไป mindset ต้องเปลี่ยนไป ต้องมีการโต้แย้งทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและดุลพินิจเพื่อให้ นะเข้าองค์ประกอบของการโต้แย้งหรือการอุทธรณ์ คำสั่งทางวินัย นะฮะ โอเคไหมอันนี้เริ่มเข้าใจกันนะครับเพราะว่าเวลาผมบรรยายเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่าการเขียนอุทธรณ์เนี่ย ต่อกบคตรนั้นต้องเปลี่ยน mindset ใหม่เหมือนกับเรานั้นเนี่ยกำลังร่างฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้น เข้าใจไหม อ่ะ หัวข้อที่5 นะ ก็จะบรรยายเรื่องของแนวทางการร่างฟ้องคดีวินัยต่อศาลปกครองสูงสุด นะครับการฟ้องคดีแล้ว ก็หมายความว่าเมื่อกปคตรนั้น มีคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์ของท่าน ท่านจะต้องฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดภายใน30วัน หลักการเช่นเดียวกัน ในการโต้แย้ง นะ ก็ใช้ การเขียนลักษณะร่างฟ้องเนี่ย คล้ายกันโต้แย้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและดุลพินิจของหน่วยและกปคตร เข้าใจไหม ตอนที่ เราอุทธรณ์ไปที่กปคตรนั้นเนี่ยเราโต้แย้งหลักการแนวคิดเหตุผลของหน่วยของผู้บังคับบัญชาที่ลงโทษทางวินัยเรา แต่พอเราสู้ไปที่ศาลปกครองสูงสุดปั๊บเนี่ยเราต้องสู้ใครครับสู้ทั้ง ความคิด หลักการเหตุผล คำสั่งของผู้บังคับบัญชาและก็ของกปคตร นะเห็นไหมมันก็จะเพิ่มตัวละครขึ้น นะผู้ถูกฟ้องคดีเกิดขึ้นอีกหนึ่งคน ดังนั้นหลักในการเขียนนั้นก็สำคัญเช่นเดียวกัน นะฮะ6นะก็จะบรรยายเรื่องของการขอให้พิจารณาทบทวนคำสั่งทางวินัยใหม่ตามพรบตำรวจ มาตรา121เขียนไว้เรื่อง121 122พรบตำรวจเขียนไว้นะครับว่า วินัยอาญาแยกกัน วินัยกับอาญาแยกกัน นะครับในกรณีที่ข้าราชการตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดทั้ง อาญาและมีวินัยตามมานั้น นะฮะอาญาก็ว่าตามอาญาไปวินัยก็ว่าตามวินัยแยกกันเดิน นะครับวินัยจะลงโทษก่อน อาญายังไม่จบเพราะอาญานั้นมี3ชั้น นะครับต้นอุทธรณ์ฎีกาแต่วินัย นะครับโพเลย <laughs> นะ พอลงโทษทางวินัยปั๊บนะครับปรากฏว่าเราก็มีการ อุทธรณ์ตามปกติ นะก็ไปจบกันที่ศาลปกครองสูงสุดตามโปรเซส แต่ทีนี้ มันก็มีแนวคิดถึงว่า ถ้าในกรณีที่เรามีช่องทางของมาตรา121มาตรา122แล้ว ถ้าเมื่อไหร่คำพิพากษาในคดีอาญานั้น นะครับมีคำพิพากษาว่าข้าราชการตำรวจนั้นไม่ได้กระทำความผิด ไม่ได้กระทำความผิด ก็ให้ผู้บังคับบัญชานั้น ทบทวนการดำเนินการทางวินัยใหม่ โดยให้นำผลคำพิพากษามาเทียบเคียง หากเห็นด้วยกับคำพิพากษาก็ให้กลับ นะให้ เพิกถอน คำสั่งทางวินัยแล้วเรียกข้าราชการคนนั้น นะครับมารับราชการคืนอันนี้คือช่องทางของมาตรา121 122ดังนั้นหลักการนี้บางทีถ้าเราเดินถูกฟ้องคดีอาญาแล้วเนี่ย วินัยเนี่ย นะครับ เราจะไม่อุทธรณ์ได้ไหม อันนี้น่าคิดน่าสนใจ เพราะว่าถ้าถูกดำเนินคดีอาญาเพราะวินัยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยโฟกัสเนี่ย ผมแนะนำว่าเราต้องโฟกัสไปที่คดีอาญา สู้คดีอาญาให้หลุด แล้วเอาผลคดีอาญานั้น นะครับ มา ขอให้มีการทบทวนใหม่ นะครับ ตามพรบตำรวจ ใช่ไหมเท่ากับเราสู้แค่ทางเดียว เหนื่อยแค่ทางเดียวค่าใช้จ่ายแค่ทางเดียวแต่ถ้าเราสู้สองศาลสองทาง นะครับทั้งสมองทั้งค่าใช้จ่ายมันก็เยอะไปมาตรา121 122เป็นช่องทางของการที่ให้ข้าราชการตำรวจนั้นเนี่ยนะครับเหนื่อยช่องทางเดียวเข้าใจไหม สู้คดีอาญาหลุด มีโอกาสกลับมาเป็นตำรวจ เพราะมาตรา121 122วรรค2เปิดช่องไว้เอาไว้แล้ว แต่ถ้าสู้ไม่หลุด นะ ต้องติดคุกแล้วไปชนะคดีวินัยไม่มีผลอะไรเลยครับเพราะว่า เมื่อจะมาบรรจุแต่งตั้งแล้วคุณยังอยู่ในเรือนจำอยู่เลย เท่ากับว่า คุณนั้น ไม่มีโอกาสที่มาเป็นตำรวจ เข้าใจไหม ก็โฟกัสไปที่ คดีอาญานะครับ ส่วน หัวข้อที่7ที่จะบรรยายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการขอให้พิจารณา คำสั่งทางปกครองใหม่นะครับตามมาตราที่54ของพรบวิธีปฏิบัติการทางปกครอง การขอให้พิจารณา ใหม่ตามมาตรา54พรบวิธีปฏิบัตินั้น นะครับเป็นกรณีที่ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเปลี่ยนแปลงไป นะครับเราต้องยื่นภายใน90วัน นะดังนั้นก็ไปว่ากันในห้องบรรยายนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นวิธีการเฉพาะค่อนข้างที่จะ ต้องให้ข้อมูลหน่อย <laughs> นะ หัวข้อที่8นะครับการดำเนินการตามคำบังคับของกปคตรและศาลปกครองสูงสุด ในกรณีที่ คำวินิจฉัยนะครับกปคตรนั้นให้ ผู้บังคับบัญชานั้นเพิกถอนคำสั่ง ทางวินัย นะครับเพิกถอนคำสั่ง แล้ว ผู้บังคับบัญชาบอกไม่เห็นด้วยอ่ะ ไม่เห็นด้วยกับกปคตร ไม่เยียวยาได้ไหม อันนี้ เดี๋ยวมาว่ากัน แต่ถ้าศาลปกครองสูงสุดมีคำวินิจฉัยมาแล้วเนี่ยอันนี้น่าสนใจมันมีสองทางคือเพิกถอนเลย กับสอง นะครับเพิกถอนแต่ให้ ไปดำเนินการทางวินัยใหม่ แล้วหน่วยจะทำอย่างไร อันนี้น่าคิดน่าสนใจมากครับมันเป็นโปรเซสที่ จริงๆแล้วเนี่ยเขา หน่วยนะครับบจสพท ให้ผมบรรยายในแค่เรื่องของการดำเนินการทางวินัย แต่ผมมองแล้วว่ามันเพื่อประโยชน์ต่อ ข้าราชการ เพื่อประโยชน์ต่อหน่วยงานผู้ปฏิบัติ เราต้องบรรยายให้ครบ โปรเซสของการดำเนินการทางวินัย นะครับให้ตั้งแต่รู้หลักการแนวคิดจนถึงการบังคับคดี บังคับตามคำพิพากษาและบังคับตามคำวินิจฉัยของกปคตร เพื่อให้ตำรวจนั้นเนี่ยสามารถที่จะ รู้ นะครับทั้งสองแนวทาง โอเคนะฮะ ก็ ตอบโจทย์เลยนะครับมีท่านผู้ชมบอกว่าอาจารย์ จะบรรยายทั้ง8หัวข้อเนี่ย สโคปอยู่ยังไงอะอยากฟังอาจารย์บรรยาย ก็ทำไงอะ <laughs> ทำไงผมบรรยายที่ปึกเตียนนะฮะที่เพชรบูรณ์แต่ว่า เดี๋ยวจะมาลองพยายามหาช่องทางในการไลฟ์สดได้ไหม หรือจะ บันทึกเทป เดี๋ยวดูก่อน นะฮะเพราะว่าการจะบรรยายทั้ง8หัวข้อแบบนี้นะมันหาฟังยาก ผมบอกเลยนะครับหาฟังยากมาก สำนักงานชาติ มีใครจะบรรยายวินัยเหมือนผมไหม มีใครจะบรรยายเรื่องของ กระบวนการดำเนินการทางวินัยให้ครบโปรเซสเนี่ย แบบนี้ มีไหม <laughs> มีหรือเปล่า นะ เนี่ยคนนี้คนเดียวนะครับเพราะว่าประสบการณ์นะครับจากการที่ นะ ทำงาน นะครับมา13 ปีหน้างานคดีปกครอง ศึกษาต่อจนจบด็อกเตอร์ด้านกฎหมายมหาชนจากรามคำแหง เรียน ในปกครองหรือประกาศนียบัตรกฎหมายปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองชั้นสูง มันมองเห็นหมด มันมองเห็นภาพหมดว่า กระบวนการของการดำเนินการทางวินัย นะมันเริ่มต้นและมันจบอย่างไร นะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวมา รับชมรับฟังด้วยกัน นะฮะจริงๆก็อยากจะหาช่องทางในการ เหมือนกับ ยังไงอะ ถ่ายทอดสด ผมมีแท็บเล็ตอยู่แล้วเดี๋ยวผมหาช่องทางว่า ระหว่างที่ผมบรรยายเนี่ยผมจะ ตั้งกล้องยังไงได้บ้าง <laughs> นะหรือจะบันทึกภาพอย่างไรได้บ้าง นะครับค่อยมาว่ากัน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยทักทายกันด้วยนะครับทักทายกัน นะฮะ ท่านใดมีอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสอบถามได้เลยนะครับกับ ผมดร.ชาลอนะฮะในช่วงของตามติดชีวิตนิติกร นะครับ สวัสดีพี่มนตรีด้วยครับทักทายกันด้วยนะครับ สโคปทางวินัยนะฮะก็ค่อนข้างเยอะนะครับ8หัวข้อที่ผมนำเสนอไปนั้น ก็จะเริ่มเดินสายบรรยายแล้ว นะครับตอนนี้ก็มีทางด้านของสพทนะครับติดต่อมา2หลักสูตร นะ ส่วนที่ไหน ต้องการที่จะต้องการฟังคำบรรยายก็ ติดต่อมาได้นะครับอาจจะทำเป็น CD แล้วก็ ไปแจกจ่ายให้หรือ PowerPoint ก็มีนะ PowerPoint ผมทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จเมื่อวาน PowerPoint ก็ประมาณเกือบ100หน้า คือวินัยนะมันเยอะ โดยเฉพาะถ้าผมแบ่ง8หัวข้อแบบนี้นะ ท่านผู้ชมฮะ ฟังกันทั้งวัน นะฮะตั้งแต่ที่มา หลักการแนวคิดการดำเนินการทางวินัย แล้วก็กฎหมายตำรวจและก็กฎกตรที่เกี่ยวข้องกับวินัย3กระบวนการดำเนินการทางวินัย4แนวทางการเขียนอุทธรณ์ วินัยต่อกปคตร5แนวทางการร่างฟ้องคดีวินัยต่อศาลปกครองสูงสุด6การขอให้พิจารณาทบทวนคำสั่งทาง วินัยใหม่ ตามมาตรา121 122 7นะฮะการขอให้ทบทวนคำสั่งทางวินัยใหม่ตามมาตรา54ของพรบวิธีปฏิบัติการทางปกครอง นะ8การดำเนินการตามบังคับของกปคตรและศาลปกครองสูงสุดกรณีเรื่องของคดีวินัย เห็นไหม ชัดเจนอาจจะมีแถมเรื่องของการคืนสิทธิ์ด้วย สิทธิ์ของการที่จะได้รับการคืนสิทธิ์ตาม เรื่องของวินัยอ่ะ ในกรณีการบังคับนะเนี่ยก็อาจจะเสริมให้ด้วยนะครับตามหัวข้อที่8เพื่อให้มันครบเลยนะครับว่าถ้าฟังการบรรยายเรื่องวินัยเนี่ยจากดร.แล้วเนี่ย ได้ทุก เรื่อง <laughs> เอาโอเค <coughs> ขออนุญาตพักเสียงก่อน มีโทรศัพท์เข้ามาว่าผู้บังคับบัญชาจะขอคำปรึกษา มีท่านใดจะสอบถามอะไรไหมฮะถ้าไม่มีก็ ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จาก เรื่องของการ คุยสโคปการบรรยายเรื่องของวินัย นะฮะ มีท่านใดจะสอบถามอะไรก็ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะฮะ คิวบรรยายที่ไหนต่อครับอาจารย์ยังไม่มีคิว <laughs> นะ ยังได้เป็นที่ของสพทก่อนนะ เพราะว่าสพทนั้นก็จองตลอดหลักสูตรเลยนะฮะ ไม่ว่าหลักสูตรอะไรครับสพทจองผมหมดผมว่า ทำไมไม่ไปติดต่อกองวินัยล่ะกองวินัยเขาเป็นหน้างานวินัยโดยตรงนะ เขาบอกว่า จ้างดร.วชานี่จ้าง10 บาทบรรยาย100 บาท <laughs> จ้าง10 บาทบรรยาย100ได้ข้อมูลครบถ้วนนะฮะตั้งแต่ หลักการแนวคิดจนถึงการบังคับตามคำวินิจฉัยเนี่ย นะฮะ อันนี้ฮะหายากครับฟังยากครับ อ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับขออนุญาตเพราะว่า มีสายโทรศัพท์ของผู้บังคับบัญชารออยู่ นะครับปรึกษาเรื่องของวินัยนะฮะ โอเคครับวันนี้ผมพันตำรวจโท Dr.PRACHCHA KRAMONNITITAM นะครับดร.ชาลอนะครับ ขออนุญาต ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่นะครับในช่วงเย็นนะฮะเพราะวันนี้เข้าเวรสปกตรเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ครับช่วงเย็นๆก็จะมาพบกันอีกรอบหนึ่ง ครับสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ